ไปดูไก่ฮะ อันนี้ไก่อบถังครับ
ไก่อบถังครับไก่อบถัง
นี่เป็นไง
สุกไม่ทันเลยตอนนี้
โอ้โหสุกไม่ทันด้วย
ครับ เนี่ยหมดแล้วหน้าร้านหมดแล้วนี่สุกไม่ทันเลย
โอ้โห โอ้โหสุด
เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้ไฟลุกตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว
โอ้โหแต่ตอนนี้ก็แห้งแล้วใช่ไหมเริ่มแห้งแล้วนะฮะ
ครับเนี่ยจะจะจะให้หลังมันสีเข้มๆหน่อยฮะ
อ๋อจะให้หลังมันเหมือนหนังกรอบๆหน่อยนึงอะไรประมาณนี้
ครับจะอร่อยกว่าครับ
โอ้โห
อันนี้มันก็จะเหลืองระดับเดียวกันหมด
ไก่อบถังฮะเคยเห็นไก่อบโอ่งอบโอ่งเนี่ยมันได้จริงไม่กี่ตัว
สามสี่ตัวอันนี้ครั้งหนึ่งผมได้ยี่สิบห้าตัว
สุดยอดโอ้
Here we go.
ไปดูไก่ฮะ อันนี้ไก่อบถังครับ
ไก่อบถังครับไก่อบถัง
นี่เป็นไง
สุกไม่ทันเลยตอนนี้
โอ้โหสุกไม่ทันด้วย
ครับ เนี่ยหมดแล้วหน้าร้านหมดแล้วนี่สุกไม่ทันเลย
โอ้โห โอ้โหสุดยอดอย่างนี้ขายไปตัวใช่ไหมตัวเท่าไหร่ครับตัวเท่าไหร่
ครับ ตัวละร้อยหกสิบบาทครับ
ตัวละร้อยหกสิบบาทปกติขายอยู่ที่ไหนครับปกติขายที่ไหน
ขายอยู่ที่หน้าปากซอยครับปากซอยอบต
ปากซอยอบตที่
ที่นี่แหละครับ
ชุมพลนี่เลยใช่ไหมอบตชุมพลเลย
ทุกวันอาทิตย์ครับ
ทุกวันอาทิตย์นะฮะเอาวันธรรมดาไปไหนอะครับ
ทำงานครับ
ทำงานขายเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ
ครับครับ
โอ้โหสุดยอดมีเบอร์โทรไหมมีเบอร์โทรไหม
มีครับมีครับ
อ่าบอกเบอร์โทรมาครับ
ศูนย์แปดสี่ครับเจ็ดหกเก้าครับเจ็ดหนึ่งสองหกครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดยกมือเขาหน่อยยกมือหน่อยเยี่ยมเนี่ยเยี่ยม สุดยอดนะนี่ครับ โอ้โหน่ากินครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้ไฟลุกตรงนี้ก็ใช้ได้แล้ว
โอ้โหแต่ตอนนี้ก็แห้งแล้วใช่ไหมเริ่มแห้งแล้วนะฮะ
ครับเนี่ยจะจะจะให้หลังมันสีเข้มๆหน่อยฮะ
อ๋อจะให้หลังมันเหมือนหนังกรอบๆหน่อยนึงอะไรประมาณนี้
ครับจะอร่อยกว่าครับ
โอ้โห
อันนี้มันก็จะเหลืองระดับเดียวกันหมด
โอ้โห
รอให้ไฟลุกแป๊บนึงมันก็จะปึ้มเลย
แต่อันนี้ปกติเราก็จะปิดฝาคลุมเพื่อให้อุณหภูมิมันได้ใช่ไหมแต่อันนี้คือมันใกล้จะสุกแล้ว
ครับ ครับ ครับก็เลยเปิดรอให้ไฟมันลุกให้ลมมันพัดไฟลุกปุ๊บแล้วแล้วก็ปิดประมาณห้านาทีใช้ได้เลย
อ๋อ โอ้โหสุดยอดครับนี่คือสูตรของเขานั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับไก่อบถังฮะเคยเห็นไก่อบโอ่งอบโอ่งเนี่ยมันได้จริงไม่กี่ตัว
สามสี่ตัวอันนี้ครั้งหนึ่งผมได้ยี่สิบห้าตัว
สุดยอดโอ้โหครั้งหนึ่งยี่สิบห้าตัวฮะ
อันหนึ่งได้ยี่สิบห้าตัว
เอออ่ะอย่าลืมแล้วกันนะคุณผู้ฟังนะฮะคุณผู้ชมนะครับถ้าผ่านนะฮะเอ่ออำเภอชุมพลใช่ไหมแล้วนี่อบต
ตำบลตำบลชุมพลอำเภอองครักษ์
เอ้ย ตำบลชุมพล อำเภอองครักษ์นะฮะ
จังหวัดนครนายกครับ
ครับผมแถวๆอยู่หน้า
อบตอบตชุมพลเลยครับ
อบตชุมพลเลยฮะโอ้โหสุดยอดแวะมาชิมของพี่เขาได้ครับนี่
ได้ครับ
เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อยเดี๋ยวหาแสงก่อนหาแสงก่อนอ่านี่ได้
ได้เลยครับ
เยี่ยม ยกนิ้วให้หน่อยเยี่ยมเน่ โอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปดูทางนู้นหน่อยฮะทางนู้นมีอะไร